ไป ไปจอบดูคนกินข้าวป่ากัน
แต่มีอย่างน้อย
อืม
งัวกล้วยกับยังได้แบบ
มีอะไรบ้างกิน ดูดังไฟก็ใกล้สามล้อขนาดเดียวก็ลุกพึบขึ้นมา ก็สิได้ซาได้ลืออีก ผุนมีล้วนมีขั่ว เอากินเข้าไปบัดนี้
อืม
ไปล่ำผุนเขาแม่หนึ่งมา
น้ำใบเตย
หืม
น้ำใบเตย ผักบ่มีจักเส้นเลย ผักปลาบ่มีเลย
นี่จะ
กินเลย
ลูกโดด
อืม
ย้อนย่าง
แม่เห็นอยู่พักกระโดนอยู่ผุนยอดหนึ่งไกลๆ
เสือเสือกินมันไม่ถามหาพักหรอกเอออืม
เออ ผักหอมอยู่ในหันละ
นี่แต่มันไห้นั่งเผาแล้วเลยนะ เป็นเป็นเสือห้องไห้
อันนี้เป็นประสบการณ์
ทางก็ได้ที่เลย
สร้างก็ได้ที่ได้ติ
ได้ต้องไม่ไผ่มัน
แต่แค่สองตัว ตัวตัวหนึ่ง หน้าเน่าอยู่หันอยู่หัน
อยู่ป่าเลย
มีทั้งขั่ว มีทั้งลวนบู๊ย
เดือดตรงนี้
ลวนก็เอาแบบลูกใหญ่ๆเลย หม้อ หม้อกะสมอสะบับไปป่า
ตีสี่ตีห้าได้ยินเสียงเราไห้ลูกพี่แล้วกรีดยางไปหอดหนังอะเนาะ โอ้สนอง เมื่อ
อยู่นี่ก็ไอ้
มันอยู่เรื่อง มันละตื่น
ตีหนึ่ง
ได้ยินโหลดเสียงไอ
ตีหนึ่งตีสามไปบุญ
ผู้ใด
นั่นข้างกัน
อืม
ทางทางหูว่าเพิ่นถ้าว่าสิแจ้งในหูโลด
สรุปแล้วลาบดิบเอาหน่อยๆบ่หันแล้วเอาลาบขั่วใช่บ่หรือจานนี้ก็แม่นดิบบ่
เด้อคือกัน
อืม
แล้วแต่
มันบังติบเขาอยู่มันมองบ่เห็นป้าคือเอาเลี้ยงกันเดี๋ยวสิมีคนมาอีกเด้อนี่
เลยครับ
ก็ดีเลยเนาะ
เขาว่าจัดแถวเลี้ยงตรงเลยมีคนมา
เออถูกต้องแล้วต้องการมีคนมา
มาหยังมันแล้วแล้ว
เอาเลยบ่ได้ก็มาคุยกัน
<laughs> มันแล้วแล้ว มีดังไฟฝิงพร้อม เข้าบรรยากาศ
ว่าหนูถือบ่วงมันมา ยามให้น้ำในเด้อสนอง บ่เห็น
อยู่ไส
ข่อยบ่เห็นบ่วงเจ้าเลยสนองเพิ่นว่า
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่อั่นป่าอ้อย
เอ้ยมื้อใด
เลาะ เลาะเฮือนนะครับ
มันแซ่บบ่แม่
อันมื้อใดมานั่นโทรหาเฮาหน่อยเด้อ
แซ่บบ่
เอามือนั้นไปกับอันอ้ายเราแหละ
เพิ่นเอาให้แจกฟรีมื้อวานนี่แม่ไป แม่ไปอยู่หน้าปะแตนนะแม่เพิ่นเฮ็ดขาย
สั้นตอก บักใหญ่นี่เด้ขัว
ป้าไว้นะ
ครับ
เพิ่นแจกน้องเติ้นก็ได้ขวดหนึงบักโลมากก็ได้ขวดหนึง
ป่าอ้อยเลาะเฮือนน่ะ
เฮาว่าอยู่
อันนี้ขวดของแม่เลยเอามาสู่ซีมกิน
หนูนี่หั่นน่ะตาโอ้ยปวด
ตำบักหุ่งแซ่บบ่
อืม
แต่ว่าตอก